จบเภสัชมาเปิดธุรกิจอะไรนี่เลยค่ะ เราเปิดธุรกิจ Wellness Tourism ค่ะ แล้วก็ Health Technology ตอนนี้ก็จะโฟกัสเป็นเรื่องของ Wellness Tourism ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนั่นเอง ถามว่าทำไมจบเภสัชแล้วถึงมาทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นเภสัชที่เราไม่อยากจ่ายยาแล้ว เราอยากพาคนมาดูแลสุขภาพ และให้เขาเข้าใจว่าแบบร่างกายต้องการอะไรกันแน่นะคะ ดูแลทั้งกายทั้งใจของตัวเองให้แข็งแรง เขาจะได้แบบไม่ต้องรอจนถึงวันที่เขาต้องใช้ยา แต่เขาสามารถแบบดูแลตัวเองได้ก่อนที่เขาจะป่วย ซึ่งแบบนั้นมันทำให้แบบ health span เขายาวมากขึ้น สุขภาพเขาดีในระยะยาวมากขึ้น ไม่ต้องไปพึ่งยา เพราะว่ายาจริงๆอ่ะมันเป็น last line หรือว่าทางเลือกแบบท้ายๆแล้วอ่ะ first line ของการรักษาโดยเฉพาะพวกโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินโรค NCD เบาหวานความดันไขมันไตอะไรเงี้ย มันเป็นโรคจากพฤติกรรมล้วนๆเลยเว้ย พฤติกรรมจากการที่เราแบบกินไม่ดีนอนไม่พอไม่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราสามารถแบบให้ความรู้คนทั้ง3เรื่องนี้ได้ ซึ่งเราก็จะเอาคนเนี่ยแหละมาอยู่ในแคมป์แล้วก็พาแบบปรับพฤติกรรม แล้วก็ให้ความรู้เรื่องพวกนี้เพื่อให้เขาอะสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปปฏิบัติตัวเองต่อได้ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้จริงๆ แล้วก็จะได้แบบมีสุขภาพดีในระยะยาวอะ wellnista เรามีเป้าหมายว่าเราอะอยากให้คนอะสามารถดูแลสุขภาพได้ด้วยตัวเองแบบที่ง่ายที่สุดนั่นแหละ เราก็เลยตัดสินใจออกมาทำ Wellness Tourism นะคะ เพราะว่า Wellness Tourism เองเนี่ยมันก็จะส่งเสริมทั้งทางด้านการดูแลสุขภาพกายและใจ ถ้ากายใจดีคนก็จะไม่ป่วย คนไม่ป่วยก็จะทำไง ไปทำงานได้ ไปใช้ชีวิตได้ มีความสุขกับบั้นปลายชีวิต ตอนที่เราแบบอายุมากขึ้น ไม่ต้องมานอนติดเตียง ไม่ต้องมานอนรอกินยา ไม่ต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลทุก3เดือน แบบนั้นมันดีกว่าไหม เราสำหรับเราเองเรามองว่าการลงทุนกับเรื่องของการทำเรื่อง wellness อะ มันคุ้มค่ามาก ทั้งเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นแบบการไปพักผ่อนจิตใจทำ forest bathing การไปทำ sound healing การที่เราแบบ heal ใจกับร่างกายของเราเองให้แข็งแรงโดยที่เราไม่ต้องป่วยอะถ้าเรามี health span ที่ยาวมากขึ้น health span ก็คือช่วงเวลาที่เราแบบไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยอะไรเงี้ยยาวมากขึ้นอะชีวิตเราก็จะใช้ได้สุดมากกว่านะเราก็จะได้ไปเที่ยวไปลันลาแบบถึงจะอายุ60แล้วก็สามารถแบบไม่ต้องมาแบบทุก3เดือนต้องเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ถ้าเราสามารถทำให้คนเข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพก่อนที่จะป่วยได้ อ่ะเขาก็จะได้มีการใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขได้นานมากขึ้นประมาณนั้นนั่นแหละเราก็เลยเราเห็นแบบคือเภสัชส่วนใหญ่ก็จะแบบมาจ่ายยาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเรามองว่าคนมาจ่ายยามาดูแลคนที่ป่วยเยอะแหละ แต่คนที่มาดูแลคนก่อนจะป่วยอ่ะมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นที่แบบว่าเป็นแบบบุคลากรทางการแพทย์แบบเรานะที่ออกมาดูแลคนก่อนที่จะป่วยอ่ะเราก็เลยมองว่าโอเคงั้นทำ Wellness Tourism แล้วกันเพราะว่ามันก็ตรงกับเป้าหมายชีวิตที่อยากทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่ได้ดูแลสุขภาพคนให้ดีขึ้นอ่ะแบบทั่วโลกอ่ะ ประมาณนั้นเราอยากดูแลสุขภาพคนให้ดีขึ้นให้คนเข้าถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพได้ง่ายมากขึ้นเราก็เลยตัดสินใจว่าแบบถ้าเราอยากช่วยให้คนดูแลสุขภาพอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการไปยืนจ่ายยาที่เคาน์เตอร์แหละ แต่มันคือการที่เราออกมาพูดให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ หรือทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นรูปธรรมแบบเนี้ย ให้ความดูแลเรื่องจิตใจ เรื่องอาหาร อะไรเงี้ย มาแบบปรับเรื่องการนอน เนี่ย มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นก็ทำ Wellness Tourism แล้วกัน แล้วก็เลยเปิดมาเป็นบริษัท wellnista นะคะ ตอนนี้ก็เปิดมาได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละ ก็สำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย wellnista ทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของ wellnista ด้วย เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า แล้วถ้าอยากมาดูแลสุขภาพล่ะ อยากลองมาอยู่ในแคมป์ไออะไรเงี้ย อยากลองมาปรับพฤติกรรมอะไรเงี้ย สามารถติดต่อไอมาได้ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนทักมาเรื่อยๆ แต่ว่าเรายังมีพื้นที่ว่างสำหรับคุณอยู่ ถ้าใครอยากมาแบบเรียนรู้เรื่องของการปรับพฤติกรรม อยากมาพักผ่อนจริงๆ ได้แบบดูแลสุขภาพทั้งกายทั้งใจ แล้วก็ทำให้พฤติกรรมของเราดีขึ้นในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อทางไอมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอทิ้งลิงก์ของ wellnista ไว้ให้ เดี๋ยวเราจะมีแคมป์ตอนช่วงปลายเดือนพฤศจิกา 28-30 นี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจมาเจอกันได้นะคะ เราบอกเลยว่าทีมงาน wellnista ทำงานแบบมืออาชีพ แล้วก็ทุกคนตั้งใจจริงๆที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้อะไรกลับไปแล้วดูแลสุขภาพตัวเองได้แบบยั่งยืน เพราะเป้าหมายของเราคือแบบ the easiest gateway to sustain your healthy lifestyle นะคะ ก็คือเป็นประตูที่ทำให้คุณสามารถดูแลสุขภาพได้อย่างยั่งยืนแบบที่ง่ายที่สุด อันนี้คือเป้าหมายของพวกเราเลย ก็วันนี้ไอก็ฝาก wellnista ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ คือเป็นบริษัทที่เราแบบตั้งใจปั้นมากๆ เป็นสตาร์ทอัพที่เราแบบตั้งใจทำเต็มที่มากๆ เรามั่นใจมากๆว่าสตาร์ทอัพของเราตัวนี้จะช่วยให้คนจำนวนมากอีกมากมายทั่วประเทศทั่วโลกมีสุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน และก็นี่มันเป็นแค่แผนเริ่มต้นของเราเท่านั้น จริงๆเรามีอะไรมากกว่านี้ แต่เราไม่เล่าให้ฟังหรอก ไว้ให้มาฟังทีหลังละกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ Icechyy ไปก่อนนะคะ บ๊าย